นักเรียนกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากลนะลูกนะ อี พี นี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะคะเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนซูมกันที่บ้านใช่ไหมลูก แต่ว่า อี พี นี้เนี่ยเราเริ่มเปิดเทอมกันแล้ว เออเราเราเริ่มมาเรียนกันที่โรงเรียนกันบ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่เรียนออนไลน์ที่บ้านเนี่ย เอ่อเราก็จะมาสอบพร้อมๆกับเพื่อนที่เรียนที่โรงเรียนเลยนะลูกนะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาสอบกันเรื่องการอ่านตำแหน่งตัวโน้ตนะคะ หรือว่าการอ่านโน้ตนั่นเอง เดี๋ยวคุณหนุ่ยจะทบทวนภาคทฤษฎีเนื้อหาเกี่ยวกับการอ่านโน้ตมาให้นักเรียนด้วยนะลูกนะ แล้วเราก็ไปสอบกันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวกันเลยค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนตำแหน่งตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นกันนะลูก นักเรียนดูตามลูกศรชี้ตามสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ สัญลักษณ์แรกนะคะ ก็คือบรรทัดอะไรลูก บรรทัดห้าเส้นนั่นเองนะคะ การอ่านบรรทัดห้าเส้นเราจะอ่านตั้งแต่เส้นข้างล่างนับเป็นเส้นที่หนึ่งถูกไหม เส้นข้างนับถัดไปเป็นสอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมคะ แต่ถ้ามีโน้ตที่เสียงต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้นเส้นที่หนึ่ง เราจะบันทึกโน้ตกันด้วยเส้นน้อยนะคะ อย่างเช่นโน้ตตัวโดนะคะ หรือว่าโน้ตทีต่ำ ลาต่ำ ซอนต่ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าโน้ตสูงกว่าบรรทัดห้าเส้นเส้นที่ห้าขึ้นไป เราก็บันทึกโน้ตด้วยเส้นน้อยเช่นเดียวกันนะคะอ่าวิธีการอ่านโน้ตนะลูกนะ เรายึดหลักตามนี้เลย หลักสากลของเราเลยก็คือการอ่านแบบคาบเส้นในช่อง คาบเส้นในช่อง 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 ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับเสียงสูง แล้วก็ไล่เสียงต่ำก็คือไล่ลงมาเรื่อยๆนั่นเอง แต่เรายึดหลักคาบเส้นในช่อง คาบเส้นในช่องนั่นเองนะคะอ่าและนักเรียนไล่ตามทีละตัวได้เลย คือโด เร มี ฟา ซอน ลา ที แล้วก็กลับไปโดเหมือนเดิม โน้ตของเรามีแค่นี้เองลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนตำแหน่งแรกเลย สัญลักษณ์แรกที่เราเห็นอยู่หน้าตัวโน้ตแบบตรงนี้เราเรียกว่ากุญแจประจำหลักนะคะ ก็คือกุญแจอะไรลูก กุญแจซอนนั่นเองค่ะ อ่า เรารู้จักกุญแจซอนแล้ว กุญแจประจำหลักมีหน้าที่อะไรคะ มีหน้าที่บอกระดับเสียงโน้ตนั่นเองนะคะ โดยกุญแจซอนนะคะ จะบอกว่าโน้ตที่คาบเส้นที่สองคือโน้ตเสียงซอนนั่นเอง อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาเราอ่านโน้ตเรายึดบรรทัดห้าเส้นเส้นที่สองเป็นหลักเลยนะคะ คาบโน้ตที่คาบเส้นที่สองไม่ว่าจะเป็นโน้ตตัวดำ ตัวกลม ตัวขาวนะคะ ทุกตัวที่คาบเส้นที่สองเราจะอ่านโน้ตตำแหน่งนี้ว่าซอนเสมอค่ะแต่ถ้าต่ำกว่าซอนเราก็ไล่ระดับลงมานะคะหรือว่าสูงกว่าซอนเราก็ไล่ระดับขึ้นไปนั่นเองทีนี้เรามาดูในสไลด์ของเรานะลูกโน้ตตัวแรกเลยต่ำสุดมีเส้นน้อยนักเรียนสังเกตไหมคะมีเส้นน้อยนะคะคือโน้ตตัวอะไรคะโน้ตตัวโดนั่นเองสังเกตง่ายๆนะคะโดจะมีเส้นน้อยเส้นที่หนึ่งอยู่ข้างล่างนะคะโดค่ะอ่าแล้วก็ต่อไปโน้ตตัวถัดไปนะคะสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงนะคะก็คือโน้ตเสียงเรนั่นเองเรนะคะจะอยู่ใต้บรรทัดห้าเส้นเส้นที่หนึ่งนั่นเองโดเขียนแทนด้วยตัวอะไรคะดอเด็กอ่าเรเราจะมักเขียนแทนด้วยรอเรือนั่นเองค่ะเสียงเรนะคะต่อไปเสียงที่สามโน้ตตัวที่สามนะคะขยับขึ้นไปสูงอีกหนึ่งตำแหน่งคาบเส้นที่หนึ่งลูกคาบเส้นที่หนึ่งเราเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวมีนั่นเองค่ะมีใช้แทนด้วยมอมานะคะต่อไปโน้ตตัวที่สี่ค่ะโน้ตตัวที่สี่สูงขึ้นมาอีกหนึ่งเสียงนะคะค่าเอ่ออยู่ในช่องเห็นไหมคุณเมื่อกี้คุณหนุ่ยบอกแล้วว่าวิธีการอ่านโน้ตก็คือคาบเส้นในช่องคาบเส้นในช่องสลับกันไปเรื่อยๆนะคะอ่าเมื่อกี้คาบเส้นแล้วโน้ตตัวต่อไปก็คืออยู่ในช่องนั่นเองอยู่ในช่องนะคะคือโน้ตเสียงฟาอ่าโดเรมีฟาเห็นไหมลูกฟานะคะอยู่ในช่องที่หนึ่งนะลูกเขียนแทนด้วยฟอฟันนั่นเองค่ะต่อไปฟาสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงคาบเส้นที่สองอ่าเราเจอแล้วโน้ตตัวอะไรคะโน้ตตัวซอนซึ่งอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับ หัวกุญแจซอนนั่นเองซึ่งตัวนี้แหละที่เราบอกว่าเราจะใช้เป็นเมนหลักในการอ่านโน้ตถูกไหมลูกอ่านะคะซอนเขียนแทนด้วยตัวอะไรคะซอโซนั่นเองนะคะต่อไปขยับไปอีกหนึ่งเสียงคาบเส้นแล้วเราต้องอยู่ในช่องนั่นเองอยู่ในช่องนะคะซอนไล่ขึ้นไปหนึ่งเสียงคือเสียงลานั่นเองค่ะอยู่ในช่องที่สองต้องเป็นลานะคะลาแทนด้วยรอลิงเรแทนด้วยรอเรือนักเรียนอย่าสับสนนะลูกนะต่อไปนะคะ ลาขยับขึ้นไปลาอยู่ในช่องถูกไหมลูกขยับขึ้นไปต้องเป็นคาบเส้นนะคะคาบเส้นโน้ตตัวถัดไปคือโน้ตตัว ทีนั่นเองนะคะคาบเส้นที่สามนั่นเองค่ะสังเกตดีๆนะลูกนะคาบเส้นที่สามคือโน้ตตัว ทีนะคะ ทีเขียนแทนด้วยตัวอะไรคะทอทหารนะคะแล้วก็คาบเส้นแล้วโน้ตตัวถัดไปสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงจะต้องอยู่ในอะไรคะอยู่ในช่องนั่นเองลูกเพราะฉะนั้นทีไล่ขึ้นไปเป็นโดถูกต้องค่ะโดเรมีฟาซอนลาทีแล้วก็โดเรมีขึ้นไปเรื่อยๆวนกลับไปโน้ตเรามีแค่เจ็ดเสียงเองทั้งหมดทั้งมวลมีแค่เจ็ดเสียงนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ครบแปดเสียงเราจะเรียกว่าหนึ่งออกเทปนั่นเองค่ะอ่าต่อไปเราได้โดแล้วนะคะเราได้โดสูงแล้วนะลูกซึ่งโดสูงเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันแตกต่างกันกับโดต่ำหรือโดตัวแรกที่เราเรียนกันเมื่อสักครู่นี้ ถูกต้องค่ะ เราต้องเติมอะไรลูก เติมจุดให้ให้รู้ว่าโน้ตตัวนี้คือโน้ตเสียงสูงแล้วนะนะคะอ่าคาบเส้นที่เอ่อขอโทษทีค่ะ อยู่ในช่องที่สามคือโน้ตตัวโดสูงนั่นเอง เราเติมจุดเล็กๆไว้ให้เขานะคะ ต่อไปโดสูงแล้วก็เขียนแทนด้วยดอเด็กเช่นเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าเราเติมอะไรคะ จุดลงไปนะคะ ต่อไปนะคะโน้ตตัวถัดไปคือตัวที่ตัวถัดไปเมื่อกี้เราอยู่ในช่อง เพราะฉะนั้นโน้ตตัวถัดไปเราต้องอยู่เอ่อต้องอะไรคะ คาบเส้นถูกไหมลูกอ่าคาบเส้นที่สี่โน้ตคาบเส้นที่สี่นะคะ จากโดไล่ขึ้นไปหนึ่งเสียงกลายเป็นเสียงอะไรคะ เรถูกต้องค่ะ เรสูงนั่นเองนะคะ เรสูงเขียนแทนด้วยรอเรือเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราเติมอะไรลงไป เติมจุดเพื่อแยกความแตกต่างระหว่างเสียงสูงเสียงต่ำนั่นเอง นะคะ ต่อไปเราได้แล้วเรคาบเส้นที่สี่สูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงค่ะ คาบเส้นแล้วต้องอยู่ในช่องถูกไหมคะ อยู่ในช่องที่สี่ขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงคืออะไร โดเรแล้วอะไรคะ มีถูกต้องลูก มีอยู่ในช่องที่สี่ช่องที่สี่คือมีเสียงสูงนั่นเองนะคะ เราต้องเติมมอมาแล้วก็เติมจุดข้างบนด้วยให้เขาด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย ต่อไปอยู่ในช่องแล้ว โน้ตตัวถัดไปจะต้องอะไรคะ คาบเส้นนั่นเอง คาบเส้นที่เท่าไหร่ลูก คาบเส้นที่ห้านะคะ โน้ตที่คาบเส้นที่ห้าอ่า โน้ตเสียงสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงคือเสียงอะไรลูก โด เร มี แล้วอะไรคะ ฟานั่นเองนะคะ ฟาสูงเขียนด้วยฟอฟันเหมือนเดิม แต่ว่าเติมจุดนั่นเองนะคะอ่าเราคาบเส้นที่ห้าแล้วสูงสุดแล้ว แล้วทำไงโน้ตเสียงต่อไปทำไงคะ อยู่บนเส้นที่ห้านั่นเองอ่าอยู่บนเส้นที่ห้าคือโน้ตตัวอะไรลูก โน้ตตัว ซอนสูงถูกต้องค่ะ โน้ตตัวซอนสูงนั่นเองนะคะ โน้ตซอนสูงอยู่บนเส้นที่ห้า แต่ถ้าสูงไปกว่าซอนเป็นลา เป็นที เป็นโดสูงขึ้นไปอีกนะคะ ให้เวลาเราบันทึกโน้ตเราก็จะบันทึกด้วยเส้นน้อยขึ้นไปนั่นเองอ่าแต่ว่าเราอยู่ในระดับประถมนะคะ เรารู้จักโน้ตเพียงแค่ บนเส้นที่ห้าหรือซอนสูงแค่นั้นเองก็พอนะลูกนะอ่าเราได้ทบทวนกันอีก เรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ โดคาบเส้นน้อยอ่าต่อไปเรค่ะ เรใต้ใต้เส้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปมีคาบเส้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ฟา ฟาในช่องหนึ่งลูก ซอนคาบเส้นสอง ลาในช่องสองนะคะ ทีคาบเส้นสามนะคะ โดในช่องสามอ่า เรคาบเส้นสี่ มีในช่องสี่ ฟาคาบเส้นห้าและซอนสูงทำไมคะ อยู่บนเส้นที่ห้านักเรียนจำตำแหน่งดีๆนะคะจำหลักการไล่ตำแหน่งโน้ตดีๆนะลูก เวลาคุณหนุ่ยสอบนะคะ คุณหนุ่ยก็จะขึ้นบนกระดานให้บนสไลด์ให้นะคะ และให้นักเรียนอ่านทีละตัวว่าโน้ตแต่ละข้อเนี่ย เป็นเอ่อเป็นโน้ตข้อที่หนึ่งเสียงอะไรแล้วก็เขียนลงไปโน้ตข้อที่สองเสียงอะไรแล้วก็เขียนลงไปประมาณนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปเด็กๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมลูกสำหรับหลักการอ่านโน้ตคร่าวๆนะคะต่อไปเราจะไปสอบการอ่านตำแหน่งตัวโน้ตนะลูกนะให้นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดหนังสือหน้าสุดท้ายเลย สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ประมาณนี้นะคะแล้วก็ดูที่ สอบการอ่านเทอมสองนะคะหรือเขียนว่า reading นั่นเองมีทั้งหมดสิบข้อนะคะเด็กๆเปิดหนังสือเลยค่ะเดี๋ยวเราไปสอบกันเลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาสอบเก็บคะแนนกันนะลูก การสอบการอ่านโน้ตนะคะมีทั้งหมดสิบข้อนักเรียนดูในสไลด์นะคะมีทั้งหมดสิบข้อข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบข้อละหนึ่งคะแนนนะคะวิธีการทำคือนักเรียนเห็นไหมข้อที่หนึ่งคือโน้ตตำแหน่งนี้มีเป็นโน้ตเสียงอะไรนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อโน้ตลงไปในกระดาษคำตอบนะคะเขียนเป็นภาษาไทยก็พอนะลูกนักเรียนไม่ต้องเติมภาษาอังกฤษลงมาด้วยนะคะเขียนเป็นภาษาไทยก็พออ่ะโดทบทวนอีกครั้งโดดอเด็กเรรอเรือมีมอม้าฟาฟอฟันซอนซอโซ่ลาลอลิงทีทอทหารนะคะโน้ตเสียงสูงอย่าลืมเติมจุดด้วยนะคะไม่งั้นเนี่ยผิดทันทีนะอ่าข้อละหนึ่งคะแนนนะคะนักเรียนทำเสร็จแล้วรีเช็คคำตอบเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานด้วยการถ่ายรูปลงมาในไลน์กลุ่มอัลบั้มการสอบการอ่านโน้ตนั่นเองนะคะแล้วคุณหนุ่ยจะไปให้คะแนนเองนะลูกอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเข้าสู่กิจกรรมต่อไปกันได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้ไปสอบเก็บคะแนนการอ่านโน้ตกันแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมส่งกระดาษคำตอบคุณหนุ่ยด้วยนะลูกเพราะว่าเดี๋ยวคุณหนุ่ยจะไปสร้างอัลบั้มในไลน์กลุ่มของนักเรียนนะคะอ่าชื่ออัลบั้มว่าการสอบการอ่านโน้ตนะคะนักเรียนถ่ายรูปส่งเข้าไปในอัลบั้มเลยเดี๋ยวคุณหนุ่ยจะเข้าไปให้คะแนนเองนะคะกิจกรรมต่อไปนะคะเราจะไปพบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะเด็กๆเตรียมตัวเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano กันได้เลยค่ะ ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนเพลง โอ ทู Joy กันอีกหนึ่งรอบนะลูกนะเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนที่ยังไม่ได้ส่งคลิปสอบครูหนุ่ยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทบทวนวิธีการเล่นกันอีกทีหนึ่งนะลูกนักเรียนวางมือที่ octave ที่สามในแอปพลิเคชัน Perfect Piano ได้เลยค่ะ วางเหมือนครูหนุ่ยหรือยัง อ่าท่อนบรรทัดที่หนึ่งนะคะเราลองว่ามีมีฟาซอนซอนฟามีเรโดโดเรมีมีเรเรนะคะนักเรียนดูที่ดูมือที่ริมคีย์บอร์ดของตัวเองนะคะแล้วลองโน้ตตามแล้วเล่นค่อยเราแล้วดูตามนิ้วเลยนะลูกมีก็คือนิ้วกลางนะโดนิ้วโป้งเรนิ้วชี้มีนิ้วกลางฟานิ้วนางและซอนนิ้วก้อยนะคะมีมีฟาซอนซอนนะลูกหนึ่งสองสามมีมีฟานิ้วนาง ซอนซอน ฟามีลูก เรโด โดเร มีมี เรเรค่ะ บรรทัดที่สองเล่นคล้ายๆกับบรรทัดที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าห้องสุดท้ายของบรรทัดที่สองจบด้วยเรโดนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีมีฟาซอนซอนเหมือนเดิม ฟาซอนซอน ฟามี เรโด โดเร มีเร โดโดค่ะ อ่า ต่อไปบรรทัดที่สามนะลูก เรเร มีโดเรนะคะ เรนิ้วชี้นะ มีโดเร มีฟามี โดเร มีฟามี เรโด เรซอน ซอนตัวนี้คือซอนต่ำให้นักเรียนเอานิ้วโป้งเอื้อมมาที่ออกเทปที่สองนะคะ อ่า แล้วกลับไปที่เดิม มีมีฟาซอนซอนบรรทัดสุดท้ายเลย ฟาซอนซอน ฟามี เรโด โดเร มีเร โดโดลูก ได้ไหมเอ่ย ทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นิ้วนิ้วกลางมี ฟา ซอนซอน ฟามี เรโด โดเร มีมี เรเร บรรทัดที่สองลูกไปมี ฟา ซอนซอน ฟามี เรโด โดเร มีเร โดโดค่ะ เรเรลูก มีโดเร มีฟามี โดเร มีฟามี เรโด เรซอน เอื้อมมา กลับไปที่เดิมมี ฟา ซอนซอน ฟามี เรโด โดเร มีเรโดโด อ่า เดี๋ยวเราจะไปเล่นพร้อมเพลงกันนะคะ ฝึกเล่นพร้อมเพลงกันนะลูก เตรียมตัวนะคะ มีมีฟาซอนซอน ฟามี เรโด บรรทัดที่สองค่ะ มี ฟาซอนซอน ฟามี เรโด โดเร มีเร โดโดค่ะ เรลูกนิ้วชี้ มีโดเร มีฟามี มีฟามี เรโด เอื้อม กลับไป ฟาซอนซอน ฟามี เรโด โดเร มีเร โดโด อีกรอบนะคะ มีไหม ฟาซอนซอน ฟามี เรโด โดเร มีมี เรเร มีอีกรอบลูก ฟามี เรโด โดเร โดโด เรลูก มีโดเร มีฟามี มีฟามีค่ะ เอื้อมไปซอนต่ำ กลับมา ฟามี โดเร มีเร โดโด รอบสุดท้ายนะคะ ฟามี โดเร มีมี บรรทัดที่สองลูกไป ฟามี เรโด โดเร มีเร โดโด เรนิ้วชี้ค่ะ มีโดเร มีฟามี มีฟามี เรโด เรซอน เอื้อมกลับมาที่เดิม ฟามี ต่อไปเรามาดูวิธีการสอบเพลง Ode to Joy ในแอปพลิเคชัน Perfect Piano กันนะคะ นักเรียนเตรียมเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยลูก
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูปสามขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลขแปดค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลขแปดเหมือนกันเลยค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเล่น Perfect Piano พร้อมกับจังหวะเมโทรนอมกันนะคะ เด็กๆจำปุ่มเมโทรนอมกันได้ไหมคะ จะอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆได้ฟังเสียงของเมโทรนอมกันนะคะก็จะดังแบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆน่าจะลืมการตั้งค่ากันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาตั้งค่าเมโทรนอมกันค่ะ ให้เด็กๆกดไปที่สามขีดด้านบนขวามือ หลังจากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกตรงคำว่าเครื่องเคาะจังหวะ ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ และกดเข้าไปที่คำว่าเครื่องเคาะจังหวะ บี พี เอ็ม เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะเห็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขจะแสดงถึงความช้าและความเร็วของจังหวะเมโทรนอมค่ะ ถ้าเราเลื่อนขึ้นไปทางด้านขวามือ ความเร็วก็จะมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราเลื่อนลงมาทางด้านซ้ายมือ จังหวะก็จะช้าลงค่ะเด็กๆ สำหรับความเร็วที่เราจะเล่นกันในวันนี้ คุณครูจะให้อยู่ที่ แปดสิบ นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกดตกลง และย้อนกลับไปที่หน้าเปียโนค่ะ
มีมีฟาโซโซฟามีเรโดโดเรมีมีเรเร มีมีฟาโซโซฟามีเรโดโดเรมีเร โดโด เรเรมีโดเรมีฟามีโดเรมีฟามีเรโดเลซอล มีมีฟาโซโซฟามีเรโดโดเรมีเร โดโดเร เล
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้ไปทบทวนกิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันมากันเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ ฝากเด็กๆอย่าลืมฝึกฝนและก็ทบทวนกันด้วยนะคะสำหรับท้ายคลิปนะคะ คุณหนุ่ยจะฝากเพลงพรปีใหม่นะคะ ไว้ให้กับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ส่งคลิปสอบนะคะ ได้ทบทวนและก็ได้ส่งคลิปสอบกลับมานะลูกนะสำหรับ อี พี นี้เราจะพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะลูกนะ สวัสดีค่ะ